สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้ามาชมทุเรียนปลูกจากกิ่งข้างครับผม ครับผมต้นนี้ปลูกจากกิ่งข้างครับพี่น้องปลูกมาได้ปีกว่า ครับทุเรียนปลูกในปีกว่าเขาจะเว้นเป็นกิ่งกระโดงเขาจะมีลักษณะแบบนี้พี่น้อง ยอดก็จะพุ่งปึ๊ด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 ขึ้นไปปุ๊บครับผม ชัดต่อมาก็จะมีนี่ครับ นี่ครับเริ่มแล้วครับ ออกทางที่เป็นกิ่งข้างครับนี่ครับ ออกมาทางนี้ครับ ปกติต้นนี้ปลูกจากกิ่งข่างเนาะครับเนาะ กิ่งข่างพี่น้องนี่ครับเมื่อวานเพิ่งจะ ฉีดยาล่าผสมยาอ่า ฆ่าเพลี้ยไปพี่น้องเป็น copper oxychloride โอประมาณ copper hydroxide พี่น้อง ว่าผิดว่าผิด <laughs> ผมจะใส่สลับกับคาร์เบนดาซิมครับ แล้วก็มีผมใส่ยาล่าอยู่สี่ตัวพี่น้องมี อินดิวเซอร์ มี copper มีคาร์เบนดาซิม มีแมนโคเซป ส่วนทางดินต้นที่มีปัญหาผมจะราด เมทาเล็กซิลเมทาเล็กซิลเป็นยาสุดท้ายที่ผมใส่พี่น้อง ราดโคน ผมบ่ใครฉีดครับเมทาผมจะราดพื้นอย่างเดียวถ้าต้นไหนที่มีปัญหา ผมก็จะเอา เมทาเล็กซิลราดโคนพี่น้องผงสีชมพูครับก็จะฟื้นเลยครับ แต่น้าใส่ไตโคโดมา มันจะเป็นแบบแค่บำบัดหรือว่าป้องกัน ถ้าสมมติว่าเฮาจะให้มันหายรวดเร็วทันใจกะ เมทาเล็กซิลพี่น้อง ครับเมทาเล็กซิลจะตอบโจทย์ครับ แล้วก็ นี่ครับเบิ่งภาพเบิ่ง ทุเรียนปลูกจากกิ่งข้าง ครับผมกำลังแตกยอดเริ่มกิ่งกระโดง ว่านเพิ่งจะให้ ยาป้องกันเชื้อราครับยาขาเพลี้ยไปนะครับเนาะนี่ครับ มันเป็นคราบอยู่ครับเห็นปะ ครับ copper hydroxide พี่น้อง copper ดีอยู่เด้ครับ ลองเบิ่งครับถ้าผู้ใดบ่ทันได้ลองใส่ copper ก็ใส่สลับก็ได้พี่น้อง copper แน่ แล้วก็พวกคาร์เบนดาซิมแน่ครับสลับกัน ใส่สองเทือ แล้วก็เอานั้นอีกสองเทือแล้วกลับมาใส่ตัวนี้สองเทือครับก็จะจะโอเคครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามมื้อแลง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศสวนทุเรียนยามมื้อแลงพี่น้อง กำลังข่าวหนาเลยพี่น้อง ครับสวนผมก็จะดูแลก็คือ ฉีดยาป้องกันเชื้อราต้นที่ได้น้อยผมก็จะป้องกัน ทีแน่จักหน่อยแต่ต้นใดที่มัน สมบูรณ์แล้วก็จะฉีดแบบผิวๆเอาพี่น้อง <laughs> ฉีดผิวๆครับ ถ้าฉีดยาฆ่าแมลงกับยาล่านี่ก็แนะนำเนาะครับเนาะ ฉีดยามมื้อแลงครับดีสุดครับ ยามมื้อแลงจะตอบโจทย์พี่น้องต้นนี้ครับ ก็ จะเริ่มเติบโตไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็ไข่แน่ต้นนี้ ครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งร่องรอยการฉีด copper เมื่อวานนี้ ครับยังเป็นผงสี ฟ้าๆอยู่นี่ครับ ติดใบ ผมก็ผสมเข้ากันครับผมแล้วก็ใส่ของ สารจับใบผมจะใส่ของ เอฟอร์ นะครับเนาะ ก็ใส่มาหลายล่องล่องเบิงหลายหลายตัวแล้วครับสารจับใบ มาจบที่ เอฟอร์ พี่น้อง คือประสิทธิภาพในการดูดซึมเขาหรือว่าเขาไปอยู่ในใบนี่ใบใบทุเรียนเท่านี้ จะรวดเร็วกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงครับ ตอบโจทย์ครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สมีนะครับเนาะเดี๋ยวคอยมาแชร์ประสบการณ์เรื่อยๆพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในช่องใหม่ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ